นี่เหรียญกำลัง
ติดบ่ติดบ่
ติดอยู่ติดแล้ว
แม่นบ่หรอ
แม่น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 
เหรียญหลอดห่วงกำลังขยับขยื่นเข้าสู่ฐาน
คอยโยกคอย
กำลัง
ฮัลโหล
เคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆ
คอยเตี้ยนตัวขึ้นมาเรื่อยๆ
จวนมองกวนบังกวนบัก
กดเข่ง
กูบักกวนกวนเข่งกวนเข่ง
เอ้ยว่ามันตะวันตรงอยู่
กวนบังกวนเข่งอยู่นะ
จะวัดถ่าย
กวนบังกวนเข่งอยู่นะ
กำลังเอื้อมมือขึ้นมา
มามาพอมาพอมา
คอยโยกคอยเคลื่อนเข้ามา
คอยเยื่นคอยคอยเยื่นขึ้นมาครับ
ว่ามันติดมันมันติดอันใกล้หัวตัวเหรอเห็นตัวเหรอ
ดึงขึ้นมาค่อยๆค่อยๆ
มัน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 ดึงอะไรมันดึงโกนไว้
ถึงฟาดขึ้นมาเลยไม่ต้องสนใจ
มันดิขามันดิรุดดิเหรอ
บ่รุด
หนังขาดแล้ว
นะขาดดิ
เบ็ดมันคือไหว คอยเยื่อนคอยที่เคลื่อนขึ้นมา
คอยโยก
ฮัลโหล
โอ้
แอม
ฮ่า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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเงียบังเงียบัง
เป็นไปไม่ได้
เห็นตัวแล้วได้ยินนี่
ดึงขึ้นมา
ถึงเมื่อไรถึงเมื่อไร
จับหัวมันล่ะ มันไม่ได้ยากยาก มันจะเอาดึงมือยับเอาจะได้เย็นตอนนี้คอยมือที่จับเอาแล้ว
อ่ะผู้ผักเลยผู้ผักนี่ผู้ผัก
โอ้
โคตรโคตรโคตรครับโคตร
คอยคอยคอยอ่า อ้าวค่อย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 ย่อค่อยทางจังหน่อย ลำตัวดีลำตัวดี
การเดินทางกันมาแล้วคือว่าจะได้
อ่า
การพ่อแม่ถือว่าท้องถือว่าผ่าน
อ่า
คอยโยกคอยเคลื่อนตัวขึ้นมา
ถูกต้อง
กำลังเข้าใกล้ปากโกนแล้ว
จับป้าแป๊บ
จับบ่ได้
อย่ามือไปแย่มันกัดปากกัดมือมึงนะ
อย่าปาก
ใกล้ถึงมาแล้ว กำลังจะเป็นผล
โยกขึ้นมาโยกโยกโยก
ไอ้กวนมุ่นดีดีหรอก
มันลอยแย่มันเบอร์เวทบ่
อ่า
เบ็ดที่ขวางนั่นเด้อ
เบ็ดที่คลองเด้อเบ็ดที่คลองใจเย็น
โอ้เห็นตัวเลย
ได้แล้วบ่ไอ้เบิร์ด
ดึงขาไว้ ว้าทายดึงขึ้นมา
โอ้ ติดปาก
ตัวนี้บ่
ติดปากมา
ดึงขึ้นมา
ไอ้ที่บ่ได้บ่ได้
ฮะ
เมื่อจับตัวไปแล้วอันเบอร์เวททางลงไปมันจะดึงเอาตัวมาได้บัด
เอา
ทำอะไรทำอะไรทำไม่ได้
โยกโยกอ่าโยกขึ้นละอย่าหักมันไม่สิหักนั่นโยกโยก
ดึงมาเลยไม่ต้องฟังมัน
เอาเด้เด้ใหม่มาจะหากันนะ
มึงเอาอย่างมันดึงขึ้นมาโลดนั่น
มันกลัว
ดึงขึ้นมาโลด
มันขวางบ่มันขวางบ่
มันมันมันตูนพับขึ้นมานะ
มันขวางมันขวางมันขวาง
มันล้านขวางคอยโยกคักแบบเก่าให้แบบเก่าโยกโยกมันสิลุกไปนั่นโยกโอ้ย
เห็นว่าแล้ว
นั่นละดึงขึ้นมาบ้านนี่
ตัวนึงลงมาแล้วบ่
บุหรี่
เฮ้ยก็ตายเลยบ้าเลย
อ๋อ คือว่าหั่งดิ บอกไปหาเชี่ยเคียงให้หนัง
หมายว่าบ้า
โอ้กูลูกกูสู้
มันโทรไปหากูมันแทงว่าพอหั่งคอยเอาหั่งขึ้นหมดแล้วมันว่า คอย
มึง
มึงไปดึงหนังมันให้ยัง
ไม่ดึงหัวขึ้นมาเลยเลย
ทางลงไปไหมไปหนัง
หัว
เอาได้ปะ
ดึงทางลงไป
ตายบ้างตัวนี้มันยัง กลัวตายกลัว
พร้อมต้นเอาหน่วยวะ
มันดึงมันแห้งเลยดิ
โอ้
ตายเนี่ย
ได้ได้ได้
ตายวะยัง
ตายเหรอ
ตายวะยังหัวยังไง
ว่าตายจำไว้ดีๆเด้อ
เอ้าเป็นไงเลย
ไงไงบางทุน ถิ่มลงมาถิ่มลงมาหักขาเลยขาเดียว
ทีมมึงเลยตั้งเบ็ดเลยทีมมึงตั้งเบ็ดเลย
ถิ่มลงมา
ทีมมึงตั้งเบ็ดเลย
เอ็งมาเลยปะ
เออ นั่นไปเอาอู้เป็นไงเลยเป็นไง
โอ้ ว่าขาดิ
คือหางเตียง
บางไงบางไง
ไอ้พวด ลงมัดนั่น
เป็นไงเลยเนาะ
อืมเมนถือว่าหนังทอง
เรียกตัว มันตัวเดียวตัว
ยังไง
ที่สุด
กูได้
เออแมนอยู่ ที่สุดที่สุด
ถือท้อง
ตัวผู้
ก็ถือขาหน้า
โอ้ตัวแม่ตัวแม่โอ้ลูกกินนม
มันตัวเดียวเป็นดอก
ลูกอะไรตัวอยู่ลูกมันกินนมลูกอะไรตัวอยู่
เอาลูกมาเลี้ยง
อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมดี
โอ้ยยังขึ้นก็ก็สวบเลย
โซ่โซ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
หน้าเก๊กแน่จ่าเก๊กรอแน่
ยิ้มจะบานเนี่ยยิ้มจะบานเนี่ย
ยิ้มจะบานแน่
บ้า
เอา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 ไปเอาไปเอาตัวต่อไป
อืม
มันที่มันถูกเองเนาะ
ก็ถือข้างเลย
ลูกห่างแห้ง ตัวถือลำตัว
ผู้หรือแม่อี
แม่ห่วย
เฮ้ยโอเคผ่านผ่าน ดันไปดันไป
แป้งเหรอ
ข้างกันดอกมันลำวะ
บ่ฮัดออก ห้างติด
มันคือตัวไหน
ข้างนี้ออก